เอาครับมาเลยครับ เป็นโอ้ตัวตลกนะเดอะคลาวแล้วเรียกคงมีกั้นสวิตโนวันนะ เป็น combo late game เหมือนเดิมเลย
ใช่ครับ ต้องกระทืบครับ ไม่กระทืบไม่ได้ เห็นคนไวนะ โนวันกั้นสวิตช์ เครื่องยังไม่เดินเลยครับ เครื่องยังไม่เดินเลยครับ ตอนนี้ โดนด้วยครับ
โอ้โห
ยังครับ ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ เหมือนขวดน่าจะเหลือแค่ขวดเดียวแล้วหรือเปล่า โอ้ไม้โซนนี้จะหมดเอานะครับ ต้องรีบปั่นนะครับ เพื่อนต้องคอเด็ดต้อง HANDHELL ต้องแจ้งแล้วนะครับ ว่าไม้จะหมดนะ เขาเขย่าขวดมาครับ
พับทิ้งอะ
พับเซฟครับ
ไป บานฟ้าเหรอแต่จะโดนใต้ดินนะ
จะเข้าถึงบ้านฟ้าไหมนั่นเองครับ
ไม่ได้ครับผมว่ายังไงก็ต้องเล่นนอกนอกบ้านฟ้าครับ เพราะว่าไม่งั้นโดนใต้ดินแล้วโอกาสการแพ้มันจะสูงครับ พยายามปั่นอยู่นะแต่ปั่นแยกกันนะ
โยก เข้าไม้โดนครับ หนึ่งพัน ครับ เอาแล้วครับ สวยครับ HANDHELL ดึงให้ครับ ต้องกระทืบครับ มีขวด อ้าว ปลาก็กระโดดได้ครับ
โอ้
ยังไงก็ต้องกระทืบครับ ถ้าเขาพับไม้ไปแล้ว มันต้องปาก่อน แล้วมันถึงตีทีเดียวล้มครับ จังหวะที่ปาโดนเขาก็กระทืบได้ เอ้ย เขาก็กระโดดไม้ได้ครับ อ่า แต่วิ่งกลับมาโซนที่ไม่มีไม้แบบนี้น่าจะไม่รอดแล้วครับ
อ๋อ ต้องไปฝั่งนู้นเลยฮะ
อ่ายังดึงได้อยู่ครับ
ไกลเลยครับ
ยังยังดึงได้อยู่
อ๋อตรงนี้มีไม้มีมีแผ่นหนึ่งฮะ เล่นได้
ดึงได้อยู่ครับ ปั่นครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ เครื่องนี้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่โดนครับ
โอ้โดนหลัง
โดนครับ
โอ้ เข้าขอบแมปครับ จบแล้วครับ
โอ้โห สวยแล้วครับ เพราะว่าตัวนี้ไม่มีไม้แล้วครับ ถือว่าดึงได้นานแล้วครับ น่าจะได้อีกเครื่องหนึ่งครับ แล้วก็อีกเครื่อง โอ้โห น่าได้อีกสองเครื่องแล้วด้วยซ้ำครับ ไม่น่าจะมีปัญหานะ ปั่นให้ยับครับ
เพราะผมว่าเครื่องขึ้นช้า ผมว่ามีคนหนึ่งไปหากล่องแน่เลยครับ
อ่า
ใช่ไหม เลยเลยใช้เวลาในช่วงแรกไปไปพอสมควร
คือถ้า เสร็จครับ สามเครื่องครับ คือถ้า ถ้า ถ้าไล่ HANDHELL ก่อนนี่คืองานหยาบเลยครับสำหรับ killer
อืม น่าจะเป็นตึงตึงที่สุดแล้วไหม
เพราะ
ผมว่า
ใช่ครับ HANDHELL นี่น่าจะเป็นผู้เล่นที่เล่นแล้ว เอ่อ โดดเด่นที่สุดแล้วนะในทัวร์ อ่า
อืม
ไม่ช่วยแน่นอนครับ เพราะไม่สนใจครับ เขาปั่นอย่างเดียวแล้วครับ นี่ครับ ปั่นอีกสองเครื่องครับ ปั่นอีกสองเครื่องครับ เฝ้า เฝ้าไปครับ ปั่นไวครับ ปั่นไวครับ เดี๋ยวมาต่อเครื่องนี้อีก อีก อีกคนนึงครับ
โอ้เขาปล่อยตายได้อยู่แล้วไม่แคร์
ใช่ครับ เฝ้าเลยครับ เฝ้าไปก็เท่านั้นครับ เขาปั่นยับครับ กั้นสวิตช์ก็ไม่น่าจะทันครับ มีสองประตูครับ กั้น มันรอดแค่คนเดียวก็ชนะแล้วครับ เซเว่นซีล ครับ โจทย์ยากไปหน่อยครับ Arrival ต้องทำยังไงครับ ถ้าเฝ้าอย่างนี้ยังไงก็รอดครับ อืม เขาปั่นยับครับ
เฝ้าเฝ้าอย่างนี้ไม่ได้อะไรแล้วผมบอกเลยครับแพ้รอเวลาแพ้เลยอะ
ใช่ครับ เจ็ดสิบสาม แล้วครับ แปดสิบ แล้วครับ
จะรอ late game จริงๆเลยครับ กั้นสวิตช์ได้ใช้คนเดียวอะนะ มันจะไม่คุ้มเอานะ แล้วต่อให้มีกั้นสวิตช์ถ้าเขาเจอกุญแจเขาก็ลงท่อเลยเหมือนกันครับ
ปั่นเสร็จครับ นี่ครับกั้นสวิตช์ทำงานแล้วครับ
ทำงานแล้ว
ก็ไม่ ไม่เป็นไรครับ ก็อยู่คนละประตูครับ เขาไปสองประตูไม่ได้อยู่แล้วครับ อีก อีกคนนึงรอ standby ครับ แค่นั้นเอง อีกคนนึงรอ standby กลาง map ครับ มันรอดแค่คนเดียวก็ชนะแล้วครับ ยังไงครับ อ้าว โนวันไม่ได้ใช้ครับ
โอ้ยโนวันไปแล้ว
โนวันไม่ได้ใช้ครับ เกิดตรงหน้าประตูเลยครับ เหมือนเขาจะช่วยแล้วเปิดประตูแล้วครับ
เอาไม่ช่วยโดนแทงตายเอาช่วยช่วยทัน
ช่วยครับอ่ะแล้วช่วยได้ด้วยครับ
โอ้
อ่ะแล้วช่วยได้ด้วยครับ ขวดเหมือนปลาไม่โดนหรือเปล่าครับตะกี้
โอ้ตายยาก
ตายยากครับ แล้วรอดครับ อีกคนนึงไปออกอีกประตูครับ
โอ้ยไม่เป็นไรออกได้จบแล้ว
มีแทงหลังครับ อีกคนนึงไปออกอีกประตูครับ โอ้โห รอดสี่เลยครับแบบนี้ โอ้โห ช่วยได้ด้วยครับ รอดสี่เลยด้วยครับ
อ้าวช่วยไหมยังไงอะถ้าอ่าถ้าอุ้มก็โดนแทงหลังครับออกอยู่ดีครับ เรียบร้อยครับแทงหลังแล้ว
เรียบร้อยครับ นี่คนนี้ดีไซเลนมาครับเปิดประตูเร็ว
เปิดประตูเร็ว
ใช่ครับ เขามีพยาบาลติดตัวอยู่แล้ว จริงๆเอา perk นี้มาดีนะครับ แต่ผมเพิ่งเห็นเกมแรกเนี่ยที่มีคนเอามา heal ไว้ เก้าเก้า ครับ แล้วก็ไปนั่งปั่นไฟเร็วขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ heal เพื่อนเร็วขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ พอผีมาก็ค่อยกด heal ตัวเองให้เต็มครับ
อื
ถ้าเกิดอยู่ในสถานะเจ็บมันจะทำอะไรไวหมดครับ
ม
เก้าเปอร์เซ็นต์
แต่ก็ต้องไปเจอ killer ที่ไม่ได้ one shot นะก็ต้องเป็น killer ที่ตีเจ็บ
ออก ออกไหมครับ ออกไหมครับ
ออกเลยก็ได้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะเวจี
ออกไหมครับ ออกไหมครับฮัลโหล
ยังยึกยักอยู่ยังยึกยักอยู่
ออกไหมครับ
ยังไง ยังไงไปลงท่ออันนี้ก็อันนี้ก็รอเมื่อไหร่จะออกออกแล้วครับผมเวจีครับโอ้ทำเกมเร็วให้ได้รับชมกันอีกแล้วนะ Seven Seal
ครับผม
เสมอเสมอเลยจริงๆนะทีมทีมนี้ครับในการเล่น Survivor ไม่ทำให้เราผิดหวังเลย
อืม เป็นเล่นมาเป็นโอนินะครับ
มา
เออ จริงๆเกมที่แล้วก็เล่นโอนิก็ได้นะ เออ ทางสลับทางฝั่ง
อืม
ทางฝั่งของบี้นะครับ แต่ว่าไม่เล่นนะครับ
โหจุ่มเครื่องเดียวกันสามคน
ปั่นสามครับ มีพูฟด้วยครับ โอ้โห ดูเครื่องครับ ดูเครื่องครับ แต่วิ่งหนีไปแล้วหนึ่งคนนะ
ไปเช็คเครื่องหน่อยไหมน่าได้ยินเสียงไหมอะ
ได้ยินแน่นอนครับ
เช็คครับ
มาแล้วครับ ปั่นระเบิดครับ อ้าว แล้วแจกเลือดแบบนี้ครับ อันติกำลังจะมาครับ มีล็อกเครื่องกั้นสวิตช์กั้นประตู แล้วก็หัวหมูนะครับ ยังครับ
โอ้โหโคตรไว
ยังเลือกที่จะไม่เปลี่ยน ยังเลือกที่จะไม่เปลี่ยน perk ท้ายเกมเลยครับ
โอ้แล้วไล่ไล่
แตกแน่นอนครับ เอ้ย โอ้โห เอา
เอ้า
เอา พลาดทั้งคู่ครับ แต่บี้พลาดกว่าครับ
โอ้โห
อ้าว อื้อฮือเจอสเต็ปปิงไปจังหวะนี้ครับ
คมคม
โอ้โห รู้ว่าเขาจะรอพับไม้ครับ ก็เลยตีอัดไม้ไปเลยนะ เครื่องแรกเพิ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เองครับ จะไปถูกไหมครับ
เขาต้องกลับไปเช็คเครื่องในบ้านบ้านเล็กอีกรอบแน่นอนครับ ผมคิดว่าเขาน่าจะเช็คทัน
อ่า แต่บี้เขาไม่ ไม่เปลี่ยน perk จริงๆนะครับ อ้าว แล้วเปไม้อย่างนี้เลยเหรอครับอ๋อ
โอ้โหเปจะปั่น
เพื่อเอาเครื่องนี้เสร็จครับ แต่จะต้องโดนหนึ่งคนนะครับ จะต้องโดนหนึ่งทีแน่นอนครับ หนึ่งคน เสียไม้อีกแผ่นอ่า
โอ้โหห้า
สองแผ่นเลยครับ ไม่โดนแต่
ห้าห้าแผ่นแล้วนะแบบนี้นะ
ใช่ครับ เพิ่งได้เครื่องเดียวด้วยนะ
โอ้ late game จะเหนื่อยเอานะครับ โดนระเบิด ulti โอนี้อย่างเดียวนี่แทบจะเล่นไม่ไหวอยู่แล้วนะ
ตรงนี้ไม่มีไม้แล้วครับ หลอกไฟ อ่า หลงครับ ดิวครับ มาครับ หนึ่งทีครับ นี่ไงครับ เหมือนตะกี้จะช่วยกันไปแล้วนะ เครื่องที่สองเพิ่งเริ่มปั่นนะ แปดเปอร์เซ็นต์ โอเค น่าจะไม่ไล่ครับ
อืม
กลับ กลับ อ่า แล้วหลงครับ หลงไฟครับ หลงไฟครับ อ่า แล้วไม่ ไม่ เหลือ ตายยากเหรอครับ ตีเลยครับ ซ้ำไหมครับ ซ้ำไหมครับ อื้อหือ killer ทัวร์นี้ กลัวแทงหลังทุกคนจริงๆครับ กลัวทุกคนจริงๆครับ
อืม
แทงหลัง สุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวคอยดูนะครับ ว่าก็จะต้องโดนเม็กตัวนี้นี่แหละครับ แทงหลัง
ในตอน
สุดท้าย
phase สุดท้ายใช่ไหม พอลงมาจาก phase สอง
ใช่ครับ
phase สุดท้ายก็โดนแทงอยู่ดีเพราะจะซ้ำ
ใช่ ใช่ สุดท้ายก็จะต้องโดนแทงอยู่ดีครับ อืม
อ๋อใส่สองเครื่องแล้วครับ โอ้แต่เหมือนเขาจะโซน ตัวของแมวสีส้มยาวๆนะ ก็คือกะว่าแทงหลังหมดแล้วค่อยอุ้มเลย นับเวลาอยู่ครับแล้วอุ้มขึ้นมา
น่าจะหมดแล้วครับ สุดท้ายเขาก็จะมาช่วยได้อยู่ดีครับ
ผมว่ามีอันติแล้วปะเก็บเลือดมานานละ
มีแล้วครับอันติมีแล้ว
น่าจะกด
ถ้าเนี่ย ถ้าเกิดมี ถ้าเกิดเขากำมืออย่างเงี้ย คือมีเลือดแล้วครับ มีอันติแล้ว
อืม
แต่สุดท้ายเขาก็ช่วยได้อยู่ดีครับ เพราะไม่ได้เฝ้า ไม่ได้โซน ถึงเฝ้าโซนก็ช่วยได้อยู่ดีครับ เพราะว่า ถ้าเกิดไม่ได้เปิดอันติเฝ้าก็ เขาก็ไอ้นี่อยู่ดีครับ ช่วยได้อยู่ดีอะ กลายเป็นว่ายืนรอ ยืนรอแบบเนี้ย เสียเวลาฟรีเลยนะครับ เนี่ย แล้วเนี่ยช่วยแล้วครับ แล้วสุดท้ายเขาก็ต้องโดนแทงหลังอีกอยู่ดีครับ อาจจะไล่คนนี้ก่อน
โอ้โหแล้วตีโดนด้วยครับ น่าจะอุ้ม
แล้วต่อไหม
อ้าว
ต่อครับ อ่ะ อาจจะไม่โดนแล้วครับ
ต่อต่อ
เพราะว่าถ้าเกิดต่อคนนี้ อ้าว ติดแง่งครับ ต่อคนนี้แล้วอาจจะไปต่อคนต่อไปครับ อ้าว ตรงนี้เป็นทางยาว อ้าว ไม่โดดครับ หืม กะว่าเขาจะโดดครับ แต่เขาไม่โดดครับ
เขาเชิงหนาอยู่นะ
ยังไงครับ ยังไงครับ แทงเข้าตู้ไปแล้วหรือเปล่า ไม่ครับ โดนหน้าต่าง และเข้าตู้ครับ
โอ้ให้อันติหมด
เป็นไงครับ เป็นไงครับ ผมบอกไปแล้วครับ ว่าสุดท้ายก็จะต้องโดนอยู่ดีนั่นแหละครับ
แล้วเขาช่วยอีกคนแล้วด้วย
ไม่ต่างอะไรกันครับ ใช่ครับ กลายเป็นว่าที่ยืนรอตะกี้ คือให้ยืนรอให้อีก เอ่อ อีกทางฝั่ง เอ เค แอล ปั่นไฟฟรีครับ เออ
โดดข้ามมา เล่นแมทเทพครับ หลอกไฟหนึ่งสเต็ปมาตรงนี้พับไม้ทิ้งไปก่อนนะ ซื้อเวลาเสร็จแล้วสามเครื่องครับ อีกเครื่องหนึ่งหกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วน่าจะปั่นอยู่คนเดียวนะ ไม่ได้ขึ้นเร็วมากครับ เขามีตายยากอยู่อีกด้วย โอจูได้อีกยาวๆ
ไม้โซนนี้เหมือนจะหมดแล้วหรือเปล่า ต้องฉีกไปโซนหน้า อ่ะ โซนหน้ายังมีไม้อยู่ เรียบร้อยครับ เสร็จครับ มีเกมห้าแน่ๆครับ แบบนี้ ทางฝั่งบี้ครับ อ้าว เหมือนหลงครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ยังมีตายยาก
อือหืออือหือ
อ่ะ
แล้วรอบไม้อย่างไกลครับ เรียบร้อยแต่ว่าประตูเปิดแล้วอย่างไว
เรียบร้อยครับ
โอ้
และแขวนไปแค่ทีเดียวครับ กั้นสวิตช์ได้ใช้แค่ทีเดียวครับ
เอาแล้วเอเคแอล
เหมือนที่ผมบอกเป๊ะครับ
ฟอร์มเริ่มมา
โดนไปเลยนะครับแทงหลัง ผมเห็นทุกทีมเลยครับ ในทัวร์การแข่งขันนี้ ไม่โดนครับ แทงหลังยังไงก็ไม่ยอมโดนครับ สุดท้ายเป็นยังไงครับ สุดท้ายก็ต้องโดนอยู่ดีครับ เพราะว่าพอเนื่องในตอนสุดท้ายแล้วมันเครื่องมันเหลือ เครื่องมันไปสามเครื่องสี่เครื่องแล้วสุดท้ายเราจะมายืนรอเสียเวลาไม่ได้ครับ สุดท้ายก็ต้องเปิดตู้อุ้มออกมาเพื่อ เพื่อที่จะโดนแทงหลังแล้วก็ไล่ใหม่ครับ
ตีโดนนะ อันนี้ไม่ได้มีโนวันนะ มีแค่กั้นสวิตช์เฉยๆ แล้วเปิดอันติ ผมจะไปฟาดอีกสองคนที่เหลือต่อครับ ถ้าหาเจอนะ
น่าจะจังหวะไล่ จังหวะไล่ครับ รอยเท้าครับ เอ้า เฮ้ย ลอรี่ครับ เอ้า เราไม่ ไม้ใช้ไปแล้วครับ
อูโดนด้วย
เอ้า
เอาแย่แล้ว
เอาแล้วครับ
วนกลับหาคนเดิมเขาต้องแตะแน่ฮะ
เอาแล้วครับ มี ยังไม่แตะหรอครับ ผมว่าน่าจะยังไม่ฝืนวิ่งมาแตะนะ ผมว่าน่าจะอยู่แถวประตูหรือเปล่า
โอ้อุ้มคนนี้ก่อน
อุ้มครับ
เอ้า
อุ้มครับ
เฮ้ย อย่างนี้อาจจะมีเกมพลิกนะครับเนี่ย ถ้าเกิดว่าอีกคนนึงพลาดขึ้นมานี่คือจบเลยนะ เก็บสี่นะ
ตัวมันเป็นตัววันฮิตดาวครับ มันพลิกเกมได้เสมอครับ ต้องดูว่าอีกคนนึงอยู่ไหนครับ แต่ครับทันเหรอครับ
โอ้กล่องพยาบาลไม่ทัน
ทันเหรอครับ
บล็อก บล็อก ฟัน
โอ้โห เขาเอาตัวบังครับ ช่วย ช่วย ช่วยมาได้ครับ แต่ยังไงครับ
แต่ว่า แต่ว่าเจ็บสองแล้วเห็นทั้งคู่แบบนี้ แล้วเปิดอันติ
และอันติครับ
โอ้แย่แล้ว
ไล่ใครครับ
โอ้เปลี่ยนทิศเปลี่ยนทิศวนอู้เจอด้วยอุลฟาดโดน
เรียบร้อยครับต้องออกแล้วครับอ้าวอีกคนนึงมีหลุดฮุกครับ
แย่แล้วโอ้ยหลุดฮุก อือหือ
ต้องออกแล้วหรือเปล่าครับสำหรับลอรี่
ประตูเหมือนจะยังไม่ได้เปิดเลยปะอ๋อเปิดแล้วโอ้รอลงท่อครับคนนี้รอลงท่อเท้าแขวนอีกคนนึงคือโดนเลยครับ
ลอรี่ต้องออกแล้วครับ ออกไหมครับไม่ออกโดนกั้นประตูนะครับ
โอ้ หลุดฮุกพลิกเกม
เขามีกั้นประตูอยู่นะครับ เขายังมีกั้นประตูอยู่นะครับ
และแขวนเรียบร้อย
อ่ะแล้วแขวนครับ แล้วมาแน่ครับลอรี่
เขาเห็นเขาเห็นนะเขาเห็นนะ
และกั้นประตูครับ และกั้นประตูครับเต็มหลังเลยครับแต่ว่าอีกคนนึงก็น่าจะช่วยได้ครับ
นี่ไง อุ้มก่อน
อุ้มครับยังอุ้มอยู่ครับ
มันยังกั้นประตูอยู่ครับยังเขายังพอมีเวลาฮะแล้วทั้งสองคนนี้เจ็บด้วยอีกคนหนึ่งฮิวไม่ได้อีก
เอายังไงครับ
อันติน่าจะมาแล้วฮะ
น่าจะรอดสองอยู่ดีหรือเปล่าครับ
อย่าง
เหม่อๆเล่นดีๆอาจจะรอดสามด้วยซ้ำครับ
อย่างอันติยังไม่เต็มยังไม่เต็ม อย่างครับขาดอีกครับ เขากำลังจะวนมาช่วย
อ้าวแล้วคนนี้ไปล้มครับ ถ้าคนนี้ล้มซวยเลยนะครับ
เอ้า
คนนี้ล้มคือได้สามครับ อีกคนนึงต้องไปช่วยครับใช่ครับ
อ้าวแย่แล้วแย่แล้วครับ
กลับ กลับแน่ครับ
เขามีอันติเปิดเลยครับโอ้แย่แล
ไม่ทันครั้บ
ว
ไปช่วยไม่ทันแน่นอนครับเขาวิ่งไว น่าจะต้องต้องแอบก่อนครับ
แล้วประตูอ่ะเปิดไปแล้วครับ
ต้องดูครับ
ผมว่าต้องวิ่งออกอีกประตูไปเลยฮะเอาคนเดียวแล้วครับ
หาครับ หรือครับเห็นครับเห็นรอยเลือดครับและได้ยินครับ
อ้าวโอเก็บสี่
เรียบ ร้อยโอ้โห
ถามจริง
comeback ครับช็อตนี้
เฮ้ย
comeback เลยครับเพราะว่ามันตัว
มันเป็นไปได้เหรอวะ
one hit down ครับ
โอ้มันเป็นไปได้ยังไง
comeback ของจริงครับจังหวะนี้ มีลุกอีกไหมครับ
โอ้นี่นี่กั้นประตูทำทำอย่างนี้มาสองรอบเลยนะครับกั้นประตูฮะ perk นี้เลยค่รับ
ใช
คือเวลาเซอร์ยังไม่ออกประตูอ่ะเขาชอบไปยืนรอหน้าประตูอยู่แล้วแล้วพอจังหวะที่แขวนแล้วประตูมันกั้นมันเห็นออร่าแล้วเขาเดินหามันเจอทันทีไงครับ แล้วยิ่งเป็นโอนี้ที่ rotate เร็วอยู่แล้วด้วยและเกมนี้คือเจ็บกันทั้งเกมไม่ได้ฮิวกันเลยเขาก็เลยเก็บ ulti ได้หลายรอบมากๆและกลายเป็นว่าฝั่งของ Seven Seal ครับเก็บไปได้ห้าแต้มเต็ม สมกับเป็น Seven Seal จริงๆนะเล่นสุดท้ายก็ยังกลับมาได้อะ
ใช่ครับ